สวัสดีครับ ชีวิตคนเกิดง่ายเกิดไปทั่ว ทั้งปิติวิตกกลัวต่างหัวหมุน เกิดอย่างดีมีฐานะก็เป็นบุญ เกิดอย่างทุกข์ไม่มีทุนแต่บุญมี ยามจะเกิดเกิดอย่างไรใช่เลือกได้ บนกองสุขสบายใจในวิถี บ้างก็เกิดอย่างจำใจไร้ยินดี แต่ก็ถือว่ายังดีที่รอดมา ชาติกำเนิดใช่บ่งชี้ว่าดีชั่ว เพราะทุกสิ่งอยู่ที่ตัวจะใฝ่หา ความมั่งมีความพรักพร้อมนับคณา ใช่กำหนดค่าราคาศรัทธาจน ที่เกิดต่ำติดตมแต่คมคิด รู้จักใช้คุณชีวิตผลิตผล มีสติมีวินัยใส่ใจตน ทั้งอดกลั้นและอดทนจนพ้นทุกข์ อุปมาบัวใต้ตมจนโคลนคลัก ยังโผล่พ้นขึ้นรับแสงอันใสสุข เกิดเป็นคนจะมีจนล้วนทนทุกข์ เรื่องความสุขชั่วเดียวดายก็หายไป ค่าของคนดีชั่วที่ตัวคิด ถูกหรือผิดที่ตัวทำย้ำนิสัย จะสูงต่ำที่ทำตัวโดยทั่วไป ถึงตอนตายปลายชีวิตคิดเอาเอง ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี บุญบารมีปกปักรักษา ทุกเวลามีความสุข ทุกอยากใกล้พักผ่อนอยู่บ้านขอให้สุขใจ เดินทางไกลใกล้ขอให้ปลอดภัย อย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน เงินหมดยังหาใหม่ได้ แต่เวลากับอายุที่กำลังจะหมด มันจะหาใหม่ไม่ได้แล้ว จงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ